MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับกลับมาต่อกับเกม Nebuchadnezzar นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเมืองที่ 3 นะครับ ชื่อว่าอิริดูนะ เขาบอกว่าเป็นเมืองทางตอนใต้ที่สุดเลยนะครับของชาวซูเมเรียน แล้วก็เมืองแห่งนี้นะครับถูกก่อตั้งในปี 5,400 ก่อนคริสตกาลนะครับ นับว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของโลกเลยนะครับ ชื่อเมืองนี้ถูกตั้งตามชื่อกษัตริย์ของชาวซูเมเรียนนะครับ อิริดูเป็นเมืองแรกของโลก แล้วก็เป็นสถานที่ค่อนข้างพิเศษด้วยนะครับของชาวซูเมเรียน เพราะว่าในตำนานนะครับเขาบอกว่าเป็นบ้านของเทพเจ้าเอนกินะ อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับ พวกสายน้ำ ปัญญาความรู้การประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทพที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยนะ เมืองอิเดดูนะครับถูกทิ้งร้างราวๆประมาณปี 600 ก่อนคริสตกาลนะครับ สาเหตุก็อาจจะเป็น เหมือนน้ำทะเลขึ้นสูงนะครับถ้าดูตามรูปนี้นะ เหมือนว่าทะเลของอ่าวเปอร์เซียนะครับ จะลุกล้ำเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะเห็นไหมที่เป็นแบบน้ำขีดๆไว้นะครับ เพราะว่าในตำนานของเทพเอนกินะครับ ก็เกี่ยวกับน้ำท่วมด้วยนะ น่าจะใช่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า normal แล้วกันนะครับไป มาแล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าผู้คนของเรานะครับ เคยทำการเพาะปลูกที่บริเวณแถบแม่น้ำนะ เมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือประชากรของเราก็มีเยอะขึ้นทำให้การเกษตรเนี่ยมันไม่ค่อยพอเพียงนะครับ นั่นก็ทำให้เราต้องมาทำเกี่ยวกับการชลประทานนะ โอเค ถึงเวลาขุดดินกันแล้วนะครับ ทำคลองนั่นเองนะ มาลองดูครับ ก็ทางน้ำเข้าคงเป็นตรงนี้นะ เนี่ยมีเส้นทางเดียวนะครับ ที่อื่นมันเข้าไม่ได้อะ ลบได้ไหมหินพวกเนี้ย ลบไม่ได้ด้วยนะครับ ลบได้แต่ต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวลองขุดคลองเข้ามาก่อนแล้วกันนะ นี่ครับการขุดคลอง เข้ามาเลย ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวแบบยื่นๆมานิดนึงนะ กระจายน้ำเข้ามาครับสักตรงนี้ ฝั่งนี้เข้ามาตรงนี้ อีกสักเส้นหนึ่ง หรือไม่ก็เท่านี้ก็พอก่อนก็ได้นะ ต่อไปก็สร้างเป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ เหมือนว่าถ้าสร้างหลายๆปั๊มก็จะทำให้น้ำมันแบบกระจายได้ดีมากขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวลองสร้างดูครับ3ปั๊มไปเลย เชื่อมต่อตรงนี้ สวยเลย ของก็กระจายไปได้อีกหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ เขียวเลย ต่อไปก็ทำการเพาะปลูกนะครับ เอาพวก นมแพะก่อนละกันนมแพะ ใช้แบบเต็มๆไปเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ครับ ทางเดินมานี่ เข้ามาตรงนี้ ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับการเพาะปลูกนะ ให้ผมว่าคลองมันกินพื้นที่ไปหน่อยแฮะเดี๋ยวขอลบนิดนึง วางเป็นเพาะปลูกก่อนดีกว่า พื้นที่ขอเต็มๆสักตรงนี้ แล้วก็คลองยาวเข้ามา ฝั่งนี้นิดนึง ไม่ก็ยาวไปเลยก็ได้ เอาให้เต็มที่ครับ แวร์เฮาส์วางตรงนี้ได้อยู่ครับ ทางเดิน สวย แล้วก็ทำการเพาะปลูกการเกษตรไปเลยนะ เลี้ยงสัตว์ใช้ให้เต็มไปเลยครับ เต็มพื้นที่ แล้วก็เพาะปลูก โหตรงนี้นิดนึงแฮะเหมือนว่าน้ำไปไม่ถึงนะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ ต่อไปก็วางผังเมือง เมืองคงอยู่แถบนี้นะ ถนน อันนี้เป็นเส้นหลักไป บ้านมาครับ10ไปเลยแล้วกัน ถนนล้อมรอบ ตรงนี้เป็นตลาดแล้วกันนะครับ ตลาดแล้วก็ บ่อน้ำ วางนี่แล้วกัน เดี๋ยวลองดูว่า quest เขาต้องการอะไรนะ เขาบอกว่าต้องการประชากร 1,350 คนนะครับ แล้วก็อัปเกรดบ้านให้เป็น standard house นะ นี่ไงครับขั้น 3 นะ ต้องการเครื่องปั้นดินเผาเซรามิกแล้วก็น้ำ ก็คือไอ้ตัวบ่อน้ำเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำเบเกอรี่ก่อนนะครับ เบเกอรี่สัก 2 ได้ไหม สัก 2 แล้วกัน ถนน ล้อมไปครับ แล้วก็เซรามิกเดี๋ยวทำแถบนี้นะเซรามิก นี่มีบ่อขุดดินด้วย เอ้ยผมว่าต้องสร้าง warehouse ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน อีกสักที่หนึ่ง warehouse อันนี้เดี๋ยวให้เก็บเป็น เก็บนมกับเก็บ ข้าวสาลีนะ อ่ะตามนี้ ฝั่งนี้ก็เก็บเป็นขนมปัง เก็บขนมปังแล้วก็เก็บพวกเครื่องปั้นดินเผาเก็บดินนะครับ แยกกันไปเลย บ่อดินวาง ตรงนี้ ไม่ไกลเกินเว้ย อ่ะตรงนี้ตรงนี้ โอเคหนึ่งที่ แล้วก็ทำเซรามิก วางตรงนี้ ถนน ล้อมรอบ ล้อมรอบสวย ทีก็เร่งเวลาไปเลยนะครับ เริ่มเกมได้ คนมาแล้ว ตลาดเดี๋ยวขาย ขนมปัง ขายนม โอเคคนกลุ่มแรกมาแล้วนะครับ ขายนมขายเครื่องปั้นดินเผา อันนี้ขายน้ำ ขายน้ำก็2คนไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ทำเส้นทางครับ วนนี่ ขายน้ำแต่ว่าจริงๆ คนก็เหมือนยังไม่ต้องการนะ <laughs> ต้องการขนมปังกับนมก่อนนะครับ ถ้างั้นอันนี้เดี๋ยวเอาเพาะปลูกเพิ่มไปแล้วกัน โอเค เร่งการผลิตไปเลยครับ อ๋อคนงานไม่พอด้วยนะ ต้องสร้างบ้านเพิ่ม ไม่ได้2หลัง ยาวมาตรงนี้6หลัง ถนน ล้อมนี่ไป ตรงนี้ได้เพิ่มไหม ได้หลังหนึ่ง เอ๊ะถ้างั้นก็วางตรงนี้แล้วกัน เนี่ย ได้6หลังเลยนะ ถนนยาวมา เส้นทางเดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึง ทางเดิน2เดี๋ยวขอลบก่อน ทางเดิน2มาตรงนี้ เดินมา3ที่นี่ วนมา4ตรงนี้5 6มันเดินวนนิดนึงนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร โอเควนมาตามนี้ ตลาดเส้นทางมาครับ 1 2 3 4 5 6น่าจะก๊อปวางได้นะ ผมมันต้องมีแหละแต่กดไม่เป็น เนี่ยก๊อปปี้เนี่ย โอเคอ๋อกดอย่างนี้ได้เลยครับ ใช่ไหมกดตรงธงเนี่ย นี่ไงกดลงธงได้เลยนะก๊อปปี้เส้นทาง ตามนี้ครับ เอาขาดอีกหลังเดียวครับตอนนี้ หลังเดียวเท่านั้น ขอหน่อยขอหน่อย ขาดนมแฮะ นมเหมือนผลิตไม่ทันนะ ไม่ใช่ผลิตไม่ทันดิเหมือนคนขนมาไม่ทันเอ้าผ่านแล้วโอเคสวย ไปต่อครับไป เมืองที่4ครับชื่อว่าเมืองอูรัก เหมือนเคยเป็นบ้านของกษัตริย์ในตำนานนะครับก็คือกษัตริย์ กิกาเมสนั่นเองนะครับ เมืองแห่งนี้ถูกทิ้งร้างในปี700ก่อนคริสตกาลนะ แล้วก็เหมือนมีการบูชาเทพเจ้าด้วยนะครับมีการสร้างวิหารนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป normal พอครับ อุ้ยงานนี้นะครับมีกษัตริย์มอบหมายให้มาเลยนะก็กษัตริย์ชื่อว่าเอนเมอร์กานะครับมีงานสำคัญให้เราทำนะ ก็คือการสร้างเมืองอุรักขึ้นมาครับแล้วก็สร้างเป็นมหาวิหารที่จะบูชาเทพีอินนานานะ ไหนดูซิ อันนี้ก็เป็นการสอนเล่นนะครับ อ๋อเกี่ยวกับพ่อค้าหน้านี้โอเคไหนดูดิเป็นไงพ่อค้า ก่อนอื่นก็กดที่รูปเงินตรงนี้นะครับ อ๋อเป็นเกี่ยวกับภาษีนะครับมีภาษีการค้าขายด้วยนะ นี่ไง ภาษีของเมืองการเก็บภาษีของประชากรนะครับ ก่อนอื่นโหแผนที่ค่อนข้างโล่งเลยนะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเริ่มจากตัวถนนแล้วกัน ขอลบก่อนครับเอาแบบทางตรงๆเลยไม่ต้องอ้อม <laughs> ทางตรงไม่ต้องอ้อม ยาวมานี่เลยครับ มาตรงนี้ ทางฝั่งนี้ก็เดี๋ยวยาวมานี่แล้วกัน ทางด้านบนลบไป โอเค ก่อนอื่นผมขอวางเกี่ยวกับการเกษตรก่อนแล้วกันนะ ตัวเพาะปลูกครับ วางสัก ตรงนี้เผื่อแบบวางคลองด้วย หนึ่งที่ สัก2แล้วกันนะเพราะว่าดู quest ดิต้องการประชากร 2,000 คนนะครับ แล้วก็บ้าน standard 32 หลัง แล้วก็วิหารด้วยนะ อีกฟาร์มหนึ่งวางตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นคลองเข้ามานะครับ สักประมาณตรงนี้ ถนน อันนี้ดูไม่ค่อยคุ้มเลยแฮะ เหมือนว่าพื้นที่มันใช้ถนนเยอะเกินไปนะ ทั้งถนนทั้งคลองนะครับ เหมือนเยอะไปหน่อย ปั๊มน้ำ 1 2 3 4ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ปลูกข้าวครับ 40 40ก็เยอะนะโอเค อันนี้ก็ปลูกไปเลยเต็มพื้นที่ อีกฝั่งจะเป็นเกี่ยวกับ เลี้ยงสัตว์นะอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวต้องวาง warehouse ก่อนแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวอาจจะไกลเกินไปนะ warehouse วางตรงนี้ครับ ถนน โหยเดินไกลเลยเนี่ย <laughs> ต้องมีแบบล้อมรอบนิดนึง ล้อมรอบไป โอเค แล้วก็เลี้ยงสัตว์ครับ เลี้ยงสัตว์ตรงนี้ที่หนึ่ง ให้อยู่ใน warehouse อ่ะนะ เดี๋ยวต้องขุดคลองมานิดนึง ให้น้ำยังได้อีกนะครับเดี๋ยวขุดเพิ่มแล้วกัน มาด้านหลังตรงนี้ได้ไหม สวย แล้วก็เลี้ยงสัตว์ครับ เต็มพื้นที่ไปเลย ถนน เอาเดี๋ยวมันต้องลบไอ้นี่ก่อน ช่องมันเลยมา โอเคลบไป2ช่องครับ แล้วก็ทางเดินเข้ามา เดี๋ยวเลี้ยงสัตว์ก็อาจจะ2ฟาร์มเหมือนกันนะอย่างละ2ไป ตรงนี้ก็เก็บแค่ ข้าวสาลีแล้วก็หรือไม่ก็เก็บแยกกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าของน่าจะเยอะนะ อันนี้เก็บข้าว อีกอันนึงก็เก็บนม น้ำ คลองยาวมาต่อได้ไหม ติดไป อ่ะคลองยาวมา เฮ้ยน้ำมันก็เยอะเลยเนี่ย น้ำไม่เยอะมาก ต่อไปก็สร้างเมืองนะ แบ่งถนนอ่ะตรงนี้ มาบ้าน อย่างละ10ไปเลยแล้วกัน10หลัง บล็อกละ10ครับ ตรงนี้เป็น เอามีการตกแต่งมาด้วยนะ นี่ครับวิหาร เริ่มเยอะแล้ว มีการทำบล็อกอิฐด้วย เบเกอรี่ โหพอดีเลยนี่หว่า เฮ้ยถ้าสมมุติผมสร้างตรงนี้แล้ว ตลาดมันแบบ ออกมาไม่ถึงนะ ตรงนี้ครับตลาดได้อยู่ อ่ะตลาด เบเกอรี่ ตรงนี้1อัน ขุดดิน ขุดดินตรงนี้ก็ได้นะ ไปเลย แล้วก็ทำเซรามิก อ่ะวางนี่ เดี๋ยวนี้เก็บเพิ่มด้วยนะครับเก็บดิน ขนให้คนเดียวน่าจะพอ อันนี้ขุดไปครับ ทำขนมปังเพิ่ม ปั้นเซรามิกเพิ่ม น้ำอ่ะเพิ่มไป ตลาด ขายขนมปัง ขายนม ขายเซรามิก ถนนตัดนี่ คนไม่พอครับต้องการคนเพิ่ม ไปอีก10หลัง ยังไม่พอนะครับต้องการคนเพิ่มอีก10หลัง <laughs> จัดไป เส้นทางการขายของขายไงดีเนี่ย วนแบบซิกแซกไหม ต้องซิกแซกเอานะ โอเค นี่ก็ก๊อปไปเลยครับ ขายของ น้ำก็ซิกแซกเหมือนกัน โอ้ยของมาเพียบเลย ของมาอย่างเยอะเลยนะครับ ขนของก็น่าจะทันนะเพราะว่าอยู่ใกล้ warehouse นะครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว คิดว่าทัน ต่อไปเดี๋ยวลองวางวิหารดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ วางไว้ ตรงนี้ไหม โอเคลองดูครับ แล้วก็อันนี้เป็น อ๋อเป็น warehouse โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับสร้างไอ้เนี่ยนะ สร้างวิหารนะครับ ก็วางไว้นี่แล้วกัน แล้วก็อุ้ยออกแบบเองได้ด้วยนะแต่ว่าเรายังไม่มีอิฐแดงนะครับ ก็ต้องสร้างอิฐแดงก่อนคืออันนี้ ต้องการดินนะ โอเค อิฐแดง สัก2อันแล้วกัน แล้วก็ขุดดิน ที่หนึ่ง น่าจะพอมั้ง ไม่ก็อย่างละ2ไป อย่างละ2แล้วกัน โอเคปั้นให้ไวเลยครับ โหเก็บสูงสุดได้ 1,800 ก้อนเลยอะ อย่างเยอะเอาขุดไปครับ บ้านมี9หลังแล้วนะบ้าน Standard House นะครับ น้ำไม่ทันเหรอ บางหลังเหมือนไม่ทันนะถ้างั้นเดี๋ยว เอาบ่อน้ำเพิ่มครับ มาวางนี่แล้วกัน ไปบ่อน้ำเพิ่มเติม วิ่งซิกแซกไป อ๋อมีขอบเขตการทำงานด้วยนะครับไม่สามารถแบบไปทั้งหมดได้นะ ได้ถึงตรงนี้ โอเค12หลังนะครับ ประชากรก็พอแล้วนะ 2,000 คน ส่วนอันนี้โอเคลองสร้างดูครับ อ๋อคือกดปุ๊บก็สร้างได้เลยนะ แต่ว่าดินโหดินก้อนแดงนี่ใช้แป๊บเดียวหมดเลยนะ งั้นก็เดี๋ยวอาจจะ ทำเพิ่มแล้วกัน ทำเพิ่มไปครับ โหนี่ล้นเนี่ย ข้าวล้นเลยครับข้าวอย่างเยอะ งั้นเดี๋ยวเบาๆหน่อยแล้วกันเหลือสัก20ไม่ก็เดี๋ยวเอาขนมปังมาเก็บไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าที่มันเต็มแล้วนะครับ <laughs> ที่เต็ม ขนมปังทำเพิ่มแล้วกัน เบเกอรี่ เครื่องปั้นดินเผา ทำเพิ่มด้วย ของเหลือ แล้วก็กองคาราวานนะครับเดี๋ยวลองสร้างดูแล้วกันนะ เผื่อขายของได้ โหนมล้นเลยครับดูดิ นมอย่างเยอะ อ๋อคาราวานเหมือนเป็นการย้ายของครับ ย้ายจาก warehouse อีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้นมน่าจะล้นแล้วถ้าเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยว หยุดทำก่อนแล้วกัน นมล้น โอเควิหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองสร้างดูก่อนแล้วกันนะ ลองอย่างเงี้ยแหละ อ๋อนี่ก็คือเสร็จเลยนะ <laughs> วิหารบูชาเทพเจ้าครับเป็นเหลี่ยมๆเงี้ย ต่อไปเหลือบ้านน่ะ ต้องการอีกประมาณโห10 กว่าหลังเลยเนี่ย ของเหมือนไม่พออ่ะ ลองลบบ้านทิ้งดิ ลองแบบเอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวลองจัดการให้ดีขึ้นนะ การค้าขายเนี่ย เอา ผ่านเฉย <laughs> ปรับนู่นปรับนี่อยู่ผ่านเฉยเลยครับ โอเคเอาผ่านก็ดีแล้ว <laughs> ด่านนี้เล่นยากนิดนึงเพราะว่างงกับการสร้างวิหารตั้งนานนะ โอเคครับ EP นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย